กราบศรัทธาบารมีหลวงพ่อกวยชุตินทโรแห่งวัดบ้านแคนนะครับ และก็ขอสวัสดีนะครับ ศิษยานุศิษย์หลวงพ่อกวยทุกท่านนะครับ ที่ ผู้ที่นิยม ชมชอบเก็บศรัทธาบารมีหลวงพ่อกวยนะครับวัตถุมงคลของหลวงพ่อกวย โดยเฉพาะ วัตถุมงคลย้อนยุคนั้น เป็นที่นิยมกันมากในปัจจุบันนะครับ ผมก็เช่นกันนะครับ วันนี้ก็ จะนำเสนอภาพถ่าย ปี 2558 นะครับ ซึ่งเป็นภาพถ่ายย้อนยุคที่เป็นที่นิยมสุดๆณตอนนี้นะครับ การเช่าหาบูชากัน ราคานะครับ หลักพันนะครับ สวยๆหลักพันกลางๆนะครับเดี๋ยว และกายทิพย์นี่ขึ้นหลักพันปลายๆแล้วนะครับผม ซึ่ง มีทั้งขนาดโปสการ์ดนะครับ และก็ โปสเตอร์ แล้วก็ขนาดบูชาห้อยคอนะครับ มีอยู่ด้วยกัน 3 แบบ วันนี้ผมเอามาให้ดู 2 แบบครับ คือด้านหน้านี้นะครับก็คือแบบโปสการ์ดนะครับผม <coughs> และก็ ด้านล่างนะครับ นี่ก็คือขนาดห้อยคอนะครับผม ผมถือว่าเป็นผู้โชคดีมากนะครับ ที่สามารถเก็บรักษา พระเครื่องของหลวงพ่อไว้ได้นะครับ ย้อนยุคปี 58 ซึ่งเป็นที่นิยมมากในตอนนี้นะครับ ซึ่งศิษย์หลายๆท่านนะครับ ก็ช่วงนั้นไม่ได้เก็บไว้นะฮะแล้ว ราคาพระเครื่องของหลวงพ่อก็ขึ้นตลอดนะครับ แล้วก็รุ่นนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่เป็นที่จับตามองมากๆนะครับ ปี 58 นะครับ ฉันใดฉันนั้นนะครับ มี ถนนราคาที่แพงขึ้นครับ งานเก๊ก็ออกมามากมายก่ายกองนะครับผม เก๊เหมือนไม่เหมือนบ้างก็ว่ากันไปนะฮะแต่สำหรับใครที่มี งานแท้ๆอยู่ในมือเดิมๆครับ ก็ยินดีด้วยนะครับผม ท่านได้มีของมีค่าทั้งจิตใจนะครับ และมูลค่าทาง ด้านเงินตรานะครับ มูลค่าของ วัตถุมงคลของท่านเองนะครับ ของหลวงพ่อเองนี่นะเพิ่มขึ้นทุกวี่ทุกวันนะครับ ไม่ว่าท่านที่เก็บพระทันยุคหรือว่าย้อนยุคนะครับ ก็ ขอแสดงความยินดีกับท่านด้วยนะครับ ที่ท่านได้ ศรัทธาบารมีรักในตัวหลวงพ่อนะครับผม ซึ่งกับผมเองก็ พระทันยุคนั้นก็มีบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ องค์สององค์เก็บติดตัวไว้ไปไหนก็บูชาขึ้นคอนะครับ สนิทใจมากๆ ไม่เคยห่างจากคอนะครับผม แต่ปีนี้นะครับ ปี 58 เป็นปีที่ผมได้รู้จักหลวงพ่อกวยครั้งแรกนะครับ และได้ไปกราบถวายเป็นศิษย์หลวงพ่อที่วัดนะครับ ตอนนั้นผมไปในปีต้นปี 59 นะครับ วัตถุมงคลในตู้วัดยังมีเต็มอยู่เลยนะฮะ ทั้งปี 56 เหรียญปี 56 ปี 53 นั่นก็จะเป็นเหลือพวกแหนบพวกอะไรเงี้ย แล้วก็หนึ่งในนั้นก็คือรูปถ่ายปี 58 นะครับ ซึ่งตอนนั้นยังมีอยู่เต็มเลยนะฮะ คณะกรรมการวัดก็บอกเช่าเท่าไหร่ก็ได้นะครับผม ตอนนั้น ผมเช่ามาทั้งหมดแค่ 4 บานนะครับ ตอนนั้นแล้วก็ ไปรอบ2นะครับภรรยาผมได้เช่ามาอีก เกือบน่าจะ30 บานนะฮะ แต่ผมก็ได้จำหน่ายออกไปหมดแล้วนะครับตอนนั้นไม่หมดหรอกฮะเหลืออยู่เท่าที่เห็นเนี่ย จำหน่ายไปเกือบหมดนะฮะ300 400 500ตาม ภาวะที่ราคาขึ้นมานะครับ ซึ่ง ผมเห็นแล้วท่าทีแล้วพระหลวงพ่อราคาขึ้นไม่หยุดแน่นอนฮะผมก็เลยหยุดการ จำหน่ายไปนะครับในรุ่นนี้นะฮะ รุ่นปี58ครับก็เหลืออยู่เท่านี้นะฮะ10 กว่าบาทนะครับ ไม่ได้จำหน่ายนะครับรุ่นนี้นะครับเก็บยาวนะครับผม อนาคตค่อยว่ากันอีกทีนะฮะ ส่วนตำหนิต่างๆนะครับผมจะไม่ได้มาชี้นำนะครับว่าอันไหนแท้อันไหนเก๊นะครับ ท่านได้มาก็ลองส่องดูนะครับผม ส่วนงานเก๊งานแท้ก็มีอีกหลายเพจหลายคนครับที่ทำชี้ตำหนิให้ดูนะครับผม สิ่งที่แน่ๆคือท่านได้มาจากวัดแล้วเก็บไว้นะครับหรือดูตำหนิ ให้ชัดเจนนะครับ อย่างน้อยอย่างน้อยๆเนี่ยมีสัก 2-3 บานก็ยังดีนะฮะ การเก็บพระ ควรที่ เก็บที่พระแท้นะครับเล่นพระแท้สบายใจนะครับยังไงก็ได้เกิดแน่นอนนะฮะอย่างไรก็ชนะแน่นอนนะครับเก็บพระที่เขาเรียกว่าไม่เป็นภาระลูกหลานแน่นอนนะครับผม อย่าเล่นพระก้ำกึ่งนะครับต้องเล่นพระแท้อย่างที่เขานิยมกันนะครับ เสียงส่วนใหญ่เขารับรองว่าเป็นพระแท้นั่นแหละฮะเราต้องเล่นอย่างเขานะครับ ซึ่งพระไทยปี58นะครับมีปีกย่อยออกไปอีกนะครับก็คือ มีภาพกายทิพย์นะครับคือบริเวณ ด้านหน้าหลวงพ่อเนี่ยฮะจะเบลอนะครับซึ่ง จากการสันนิษฐานของผมคืออาจจะหมึกหมดนะครับช่วงที่เครื่องปริ้นออกมานะครับมันไม่ใช่เครื่องปริ้นนะฮะเป็นระบบการพิมพ์นะครับเป็นโรงพิมพ์นะครับ หมึกเฉดสีได้เฉดสีหนึ่งครับหมดนะฮะทำให้เกิดภาพเบลอขึ้นมานะครับนี่เป็นแค่การสันนิษฐานของผมนะครับผม และก็อีกแบบนึงคือด้านหลังนะครับปั๊มยันนะครับจะมี ยันซ้อนบ้างยันอะไรบ้างอ๋อผมจะไม่ให้ดูข้างหลังครับด้านหลังนะครับเป็นยันตุ๊กตานะฮะ ยันครูของหลวงพ่อกวยเรานะครับซึ่งยันนี้ก็จะมีตามท้ายรถนะครับที่ลูกศิษย์ลูกหาได้ติดกันไว้นะครับ พบเจอที่ไหนก็ยินดีด้วยนะครับเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อเดียวกันนะฮะ ซึ่งณปัจจุบันนี้นะฮะก็คือเห็น ตามท้องถนนจำนวนมากนะครับลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อกวยเยอะขึ้นมากๆนะครับตอนนี้ แล้วก็จะมีแบบ ปั๊มซ้อนนะครับเดี๋ยวนะผมให้ดูนะครับผม นี่ฮะยันซ้อนนะครับ ยันซ้อนนี่รู้สึกผมจะเช่ามานะตอนนั้นนะครับ ตอนนั้นยันปกติ เช่าหากันอยู่ที่ 700-800 นะครับผมถึง 1,000 บาทสวยๆนะครับ คือแผ่นทองด้านหน้าสวยๆถึง 1,000 บาทแต่ยันซ้อนบานนี้ผมเช่ามาจำได้ขึ้นใจนะครับ 1,800 บาทนะครับเมื่อ รู้สึกจะปี 61ประมาณ61 62นะฮะประมาณนี้นะครับ ภาพนี้เช่ามา 1,800 นะครับผม เป็นยันซ้อนนะครับยันซ้อนนะครับเช่ามาจาก ลูกศิษย์หลวงพ่อกวยท่านหนึ่งนะครับที่เป็นที่เคารพนับถือและความที่เป็นเชื่อมั่นเนี่ยในสายหลวงพ่อกวยนะครับผม นี่ฮะเขาแบ่งมาให้ผมนะผมดีใจมากนะครับ แล้วก็ที่เป็นยันสวยๆเดิมๆจากวัดแบบนี้นะครับราคาจะ หลักพันกลางๆครับตอนนี้เล่นกันนะฮะบอกตรงนะครับผม หลักพันกลางๆนะครับใครมีก็ยินดีด้วยนะครับเก็บไว้นะฮะ ถ้าไม่เดือดร้อนเงินทองก็เก็บไว้นะครับบูชาขึ้นคอสนิทใจนะครับ ไปไหนมาไหนแคล้วคลาดปลอดภัยแน่นอนครับ ขอพรหลวงพ่อนะครับไม่เคยพลาดนะครับไม่เกินกรรมหลวงพ่อช่วยแน่นอนครับ สำหรับผมหลายครั้งหลายคราแล้วครับ ทั้งโชคลาภทั้งแคล้วคลาดนะครับ แต่บอกก่อนนะครับความเชื่อทุกอย่างเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะครับทุกอย่างเป็นปัจจตังรับรู้ได้ด้วยตนเองนะครับ ผมไม่ได้มาชี้นำให้ใครมาเชื่อผมนะครับและมาเช่าบูชาวัตถุมงคลผมนะครับ ผมบอกเลยว่าวัตถุมงคลส่วนใหญ่ช่วงนี้ผมยังไม่เคย ได้ เปิดให้เช่านะครับไม่ค่อยได้จำหน่ายเท่าไหร่เลยนะครับบอกตรงรับเข้าอย่างเดียวนะครับ พระหลวงพ่อนะครับนับวันยิ่งมีราคาเพิ่มขึ้นลูกศิษย์หาเยอะขึ้น ต่างคนก็ต่างหานะครับผม รูปถ่ายปี58นะครับผม ใครได้มาก็ส่องดูนะครับ ลวดลายกระดาษนะครับ แล้วก็ด้านหลังส่องดูตำหนิต่างๆให้ดีนะครับผม ถ้าเรามีของแท้อยู่ในมือครับงานเก๊จะทำอะไรเราไม่ได้เลยนะครับ รูปถ่ายปี58ผมเช่าไว้เยอะนะครับเพิ่งเจองานเก๊แค่ครั้งเดียวนะครับเช่าตอนนั้นเช่าทาง Facebook นะครับ ไม่ได้เช่าในกลุ่มนะฮะเช่าข้างนอก ส่งมาแล้วปรากฏว่าผมส่องแล้วไม่ชอบนะฮะ ผมก็ตีเก๊เลยนะครับแล้วเก็บแยกไว้ต่างหากเลยนะครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังนะครับ ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆนะครับมีเงินมีทองใช้นะครับร่ำรวยเงินทอง คิดสิ่งใดสมดังมุ่งมั่นปรารถนาบารมีหลวงพ่อกวยคุ้มครองทุกท่านนะครับสาธุสาธุสาธุครับขอบคุณครับผม